Been a while out for the weekend. Me, myself, and I, my three friends. They can feel like fucking and leap in. ASAP niggas finna sneak
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง OAT YAMA BIKE R15 นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมาก จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ มันเป็นปัญหานะครับ บางคนก็ไม่รู้นะ หลังจากที่ออกเจ้า Yamaha YZF R15 มาเนี่ย บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเบรกหลังอ่ะ เหยียบแล้วไฟเบรกหลังมันตามจริงมันก็ต้องติดใช่ไหมบางคนไม่รู้นะว่ามันไม่ติด เนี่ยเรากำเบรกหน้านะครับ เราจะกำเบรกหน้าเปิดกุญแจนะ แล้วก็ลองดู เห็นไหม เห็นไหม นี่คือกำเบรกหน้า ตรงนี้ก็พอเห็นนะ มันต้องติด แล้วถ้าเบรกหลังอ่ะ บางคนไม่รู้นะ เบรกหลังเหยียบปุ๊บ ติดใช้ได้ แต่ว่าบางคนดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็ยังงงว่า ถ้าของตัวเองเนี่ยไม่ติดเนี่ยจะทำยังไง ออก R15 มาเหมือนกัน แล้วเพิ่งรู้เนี่ยว่าเบรกหลังเนี่ยมันไม่ติด คือมันอาจจะมีหลายสาเหตุนะครับ แต่สาเหตุแรกนะที่ผมอยากให้ลองดูก็คือ เจ้าตัวนี้ไอตัวดึงเซ็นเซอร์อะ เนี่ย คือเจ้าตัวเนี้ย เนี่ย เราหมุนนะครับ หมุนเจ้าตัวเนี้ยเนี่ย เจ้าตัวเนี้ยเนี่ยไอที่เป็นแหวนเนี่ย แหวนสีดำเนี่ย หมุน พยายามหมุนหา หมุนขึ้นหมุนลงนะครับ พอเราหมุน เจ้าตัวเนี้ยครับ ที่เป็นแหวนสีดำเนี่ย มันเป็นตัวดึงเหมือนเซ็นเซอร์หลังอะ ให้ไฟติดอะ ดึงค่อยๆหมุนนะครับ หมุนไปก็ ลองเหยียบ test เหยียบไปอะ แล้วก็ดูไฟไปเรื่อยๆ เนี่ยตอนแรกผมก็ไม่ติด ผมก็หมุนเจ้าตัวนี้ หมุนขึ้นหมุนลง ตอนแรกก็ลองหมุนขึ้นก่อน ไม่ได้ก็ลองหมุนลง ได้ ปรากฏว่าได้ มันก็จะประมาณนี้ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะ ก็ลองดูสำรวจดูนะครับ เพราะไฟหลังเนี่ยสำคัญมากนะ ลองดูว่าของตัวเองเนี่ยติดไหมอะไรเงี้ย ลองเหยียบ ไปด้วยหมุนไปด้วย คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ ไฟเบรกหลังไม่ติดแล้วเป็นปัญหาเดียวกับผมนะ <laughs> ถ้าไม่เป็นปัญหาอื่น ก็จะดีมาก ถ้าเป็นอย่างอื่นก็คงต้องเข้าศูนย์นะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกด ไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ใครอยากรู้ว่าคลิปหน้าจะทำอะไรก็กดติดตามไปนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าคลิปหน้าจะทำอะไรกันต่อไป สวัสดีครับ